ถานการณ์โควิดไข้เลือดออกในพื้นที่ค่อนข้างหนักมากในปีนี้ ผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขอขอบคุณและขอต้อนรับทุกท่านได้รณรงค์ป้องกันการแพร่กระจายมาโดยตลอดทุกพื้นที่
ปีหน้า Bulan yang lepas, the last month, I have gone to the uh, Perak, Perak. Dapat uh, boleh tolong rakyat kita dua-dua negeri. Dua antara negeri uh, dah lepas dua tiga.
Famous products from Phatthalung.
One
One, push.
ผู้ช่วย เดินไปกันนะพี่พี่พายนะครับ ผู้ ทีด้าสะเดา ก็เป็นขบวนนะฮะขบวนการรณรงค์ของเราน้ำยุงลายนะครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์
Opportunity, we would like to invite the Vice Governor of Songkhla Province.
โรคไข้เลือดออกนะครับ ซึ่งทางจังหวัดสงขลาก็ได้ ดำเนินการในเรื่องต่างๆหลายประการแล้วนะครับ แต่ว่ากิจกรรมในวันนี้นี่เป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นกิจกรรมเชิงรุกระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการจับมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ระหว่างอำเภอสะเดากับรัฐเคดานะครับ ที่จะได้ร่วมมือกันในการที่จะป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรคที่อันตราย แล้วก็เราก็ได้ดำเนินการจับมือด้วยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดที่รุนแรงนะครับ
กรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานย้อนรอยเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองสิงหนคร หนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ควบคู่การเรียนรู้เรื่องราว และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ณ บริเวณป้อมเมืองสงขลาเก่า หมายเลขเก้า อำเภอสิงหนครสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองสิงหนคร อำเภอสิงหนคร สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา ฐานทัพเรือสงขลา ทัพเรือภาคที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และบริษัทปตท.สผ. เอเนอร์ยี ดีเวลลอปเมนต์ จัดกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองสิงหนคร เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดสงขลาเกิดความรัก หวงแหน และร่วมกันอนุรักษ์ไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษสั่งสมไว้ โดยมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่า จากคำบอกเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของการสร้างเมืองสงขลา ทำให้รู้สึกชื่นชมในความเก่งและความกล้าหาญของบรรพบุรุษของชาวสงขลา ที่ช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมือง และสั่งสมภูมิปัญญาด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่มีความหลากหลาย โดดเด่น ไว้เป็นมรดกอันทรงคุณค่ายิ่ง ไว้ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจและสืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน และกรมประชาสัมพันธ์ ในฐานะหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ และสื่อสารมวลชนในพื้นที่ เพื่อสร้างโอกาสการรับรู้ สร้างภูมิรู้จากข้อมูลข่าวสารที่มีหลากหลายช่องในทางยุคปัจจุบันให้แก่ประชาชน ตลอดจนสะท้อนความต้องการของประชาชน เพื่อนำไปสู่นโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างปกติสุขในทุกมิติ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ
รู้สึกขนลุก และมีความรู้สึกว่าอิฐเก่าทุกก้อนมีตำนาน ทุกพื้นที่มีจิตวิญญาณมีประวัติศาสตร์ มีความร่วมมือ มีความเข้มแข็ง ทุกคนมีความรู้ แล้วก็ซาบซึ้งถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราจึงเชื่อว่าถ้าเราจุดประกายความคิด ของคนรุ่นอดีต รุ่นปัจจุบัน และรุ่นใหม่ในอนาคต ให้รู้สึกแบบสิ่งที่เราเจอในวันนี้ได้เนี่ย มันน่าจะทำให้ เป็นโมเดลที่เอาไปใช้กับการจุดประกายความคิดที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีการเสวนาให้ความรู้ ประวัติความเป็นมา และความสำคัญของเมืองสงขลา จากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ จากนั้นเป็นการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองสิงหนคร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ต่อด้วยการขับร้องเพลงจากศิลปินคนสงขลา และปิดท้ายที่การแสดงของวงดนตรีจากฐานทัพเรือภาคที่สอง นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดบูธอาหาร ขนมพื้นถิ่นคาวหวานที่ขึ้นชื่อและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมาให้ได้ชิมกันอีกด้วย ป้อมเมืองเก่าสงขลาหมายเลขเก้า เป็นหนึ่งในสิบสี่ป้อม ตั้งอยู่บริเวณตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ปรากฏชื่ออยู่ในเอกสารโบราณว่า สิงกอรา เป็นเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยอยุธยา เมื่อราวกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เป็นป้อมก่อด้วยหินสอปูน อยู่ห่างจากโบราณสถานเจดีย์บนภูเขาน้อยประมาณ สามร้อย เมตร และอยู่ห่างจากป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลขหนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง เมตร ทำหน้าที่เป็นป้อมตรวจการด้านทิศใต้และทิศตะวันตกของเมืองสงขลาเก่า โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานป้อมเมืองสงขลาเก่า เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด